ผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมมาเจอกันครั้งนึงนะครับวันนี้ปิดไฟมืดนิดนึงนะครับผมจะว่ากันนะครับ เพิ่งตื่นมาไม่นานแสบตานิดหน่อย ซีซี่นะครับผมได้กล่าวไว้ใน ทวิตเตอร์ของเขาเองนะครับบอกว่าการอ่านหนังสือจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้พูดไว้นะครับผม ว่าไม่มีใครอ่ะเคลียร์ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งนะที่รู้ว่าคุณค่าของหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงนะครับผม ในหลายร้อยหลายหลายสิบหลายปีที่ผ่านมานะจนถึงทุกวันนี้นะเป็นมันเป็นไอโมเดลที่ตั้งขึ้นมาหรือกราฟที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันแค่ มันมันไม่ได้บอกคุณค่าที่แท้จริงของหุ้นนะครับหรืออะไรก็ตามนะแต่มันแค่บอกถึงแนวทางที่คนจะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่า หุ้นไม่ได้ตัวกราฟไม่ได้เป็นตัวแสดงสัญลักษณ์สำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะ หุ้นมี หุ้น จุดกำเนิดของกราฟหุ้นนี่มันมีมาตั้งแต่ช่วงเวลาที่ เดี๋ยวนะจำไม่ได้ อืม เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมถึงกราฟหุ้นนะใน อนาคตนะครับผมว่า อะไรที่เรียกว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับแนวรับแนวต้านเพราะว่า ตลาดคริปโตไม่มีมันไม่มีเปิดปิดนะเว้ย อย่าลืมข้อนี้นะบางทีแบบหลายคนหลายคนสับสนกับชีวิตนะครับผม เอา คือมันเปรียบเทียบได้มันไม่ได้ผิดอะไรครับผมไม่ได้ว่าคนที่เปรียบเทียบเทคนิคเทคนิคไม่ไม่สายเทคนิคนะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้ผิดอยู่แล้วคนเรามันมีความชอบที่แตกต่างกันนะครับผมแต่แบบเรา ใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ได้นะบางทีนะครับผม โอเคครับมาฟังฟังกันหน่อยนะ อันนี้มาเปิด Twitter ดูและถ่ายไทยดูนะครับผม ก็มีคุณคิม Property Light นะครับใช่ใช่ของจันคิมป่าวะ น่าจะใช่แหละมั้ง เอ่อควอนตัมพูดได้คงบอกทำได้ตั้งหลายอย่างทำไมต้องเอามาแฮกบิตคอยลูกเดียวนะครับผม ว่าที่เศรษฐีคริปโตหากกระสุนหมดก็โฮไว้ดีๆนะก็พอใจก็ถอนทุนออกซะหน่อยที่เหลือ stake ลืมๆไปซะ อรอเมื่อวานกิน junk food ไปหลายอย่างท้องอืดอาหารไม่ย่อยปวดหัวเวียนหัวขอ หายเร็วๆนะครับ Bitcoin เป็นภัยคุกคามต่อชาติและ ยู เอส ดอลลาร์เฮ้อเฮ้อเฮ้อเขา ยู เอส ดอลลาร์แบงก์กงเต็กที่แบงก์ อันนี้จริงนะครับผม ยู เอส ดอลลาร์ถือว่าเป็นแบงก์กงเต็กอันหนึ่งนะ เอ่อผมยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ดูดูเอาอัดอัดช่วงเวลาแล้วก็ดูดูกันไปนะครับผม คือสำหรับคนที่ เข้าเข้ามาแล้วมาดูคลิปนี้โดยบังเอิญนะครับผมก็แนะนำนะอันนี้เป็นการแนะนำที่ไม่ได้ผิดทางเรื่องการเงินนะครับผมเป็นการแนะนำการออมนะ คุณสามารถเก็บเหรียญหลักไปได้นะครับผม เหรียญหลักนะ บิตกับ อี ที เอช นะครับเก็บไว้นะครับผม คือ ถ้าใครไปดูกระเป๋ากระเป๋าที่ผมเก็บนะ คุณจะเห็นว่าผมเก็บเหรียญ นอกกระแสไว้หลายตัวนะครับผมแต่เป็นเหรียญที่พื้นฐานดีสำหรับผมนะผมมองว่าพื้นฐานดีนะครับผมใครมองอย่างอื่นผมไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมโต้แย้งได้นะเพราะนี่สังคม สังคมประชาธิปไตยนะครับ คือสำหรับผมผมชอบนะคือวิธีการเก็บกระเป๋ามีหลากหลายนะกระเป๋าใบหนึ่งของผมก็เก็บแนวนี้ คือเก็บแบบเงินออมนะเก็บแบบทิ้งๆขว้างๆเก็บไปเลยนะครับไม่รู้สึกตัวนะ คือเงินเงินเราแบ่งเราแบ่งได้นะครับผมแต่ก่อนนะคนเราเก็บเงินออมละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่คือก็มากแล้วนะปัจจุบันนี้คนที่รู้จัก Cryptocurrency นะเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของผมนะ ให้ <laughs> ทายว่าผมเก็บเท่าไหร่ ใช่ผมเก็บเยอะมากนะครับผมผมเก็บเยอะมากนะผมเกือบ all in ของทั้งบัญชีของผมนะเกือบ all in นะแต่อย่าใครอย่าทำตามเหมือนผมนะคือ คือถ้ารวยก็คือรวยโคตรๆนะครับผมแต่ผมก็ไม่ไม่ ก็กะไว้แล้วว่าถ้าถึงขนาดนั้นก็ทำตามความฝันนะครับผมแล้วก็เอาเงิน ที่เหลือไปบริจาคนะครับผม ให้กับโรงพยาบาลนะกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับผม เพราะว่า เรามีเท่าที่เราอยากมีก็พอแล้วแล้วก็เก็บส่วนที่เราอยากเก็บ stake stake ไว้ก็พอครับอย่างเดียว stake อย่างเดียวผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม คือมันมีวิธีการหลากหลายนะครับผมในการทำนะแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเพราะว่าบางทีบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้เนี่ยแล้วเราจะโดนโกงไหม ทุกพื้นที่ในโลกนะครับผมมัน มันโกงได้หมดนะ ไม่ใช่โกงไม่ได้นะอันนี้คือรูปแบบตัวอย่างนะครับผมของการเก็บนะโดยที่เราไม่เข้าใจเรื่องเหรียญนะครับผมเก็บ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้ครับผม บิตกับ Ethereum เก็บไว้ในบัญชีนะครับผมแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมครับ hardware wallet นะครับผม ซื้อเก็บไว้นะครับผมเพราะว่า เก็บไว้ในตัว exchange มันไม่ดีนะครับมันไม่ปลอดภัยขนาดนั้นนะหรือว่าเก็บไว้ในกระดานเทรดก็ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยขนาดนั้นนะ ที่เขาบอกนะครับผม not your key not wallet นะครับผม not money นะ มันก็คือมันไม่ใช่ของเรานะครับผม ขอเข้าใจนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ากันไป โอเคมันดูถ่าย Twitter ต่อ มีข่าวอะไรบ้างนะครับผมอัปเดตข่าวตอนนี้ Bitcoin พุ่งถึงเป็น asset ที่พุ่งถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แล้วใช่ไหมใช่ ไม่มีใครตอบเราตอบเองนะครับหนึ่งร้อย trillion แล้วนะครับผม Shit Mexo The ซี อี โอ NFT มีอะไรบ้าง Cocos ยู เอส ที เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ดูนะ Elias เหรียญนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็ว่าไป Greg ชิบะมีการเผาเหรียญนะครับผมเป็น transaction หนึ่งเผาไปห้าล้านสามแล้ว Radio Gaga มีอะไรบ้างวะ มี NFT นะครับผมของเวียดนาม Community เดี๋ยวต้องเข้าไป ส่องส่อง ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ฝนตกก็รักษาสภาพด้วยนะจ๊ะ โอเค อืมเผาเหรียญใน Dead Wallet ไปแล้วชิบะ ผู้เชี่ยวชาญจากบูมบอกเชื่อ Bitcoin จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยตลาดกระทิง อ่าตลาดกระทิง หลายคนไม่เข้าใจตลาดกระทิงกับตลาดหมีนะครับผมตลาดกระทิงกับตลาดหมีก็ เหมือนตามชื่อครับผม หมีมันเวลามันจะไอ้นี่มันก็จะแบบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลักษณะหมี หมีเชี่ยอะไรเนี่ย มีเงี้ยว ตลาดกระทิงก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเวลากระทิงปิดมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะฮะหมีก็จะอย่างเงี้ย กระทิงก็อย่างเงี้ย นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะผม ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเดี๋ยว ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับบางที บางทีผมก็จะเบลอ เออถูกแล้วถูกแล้ว เขาเปรียบตลาดคริปโตเป็นตลาดหมีกับตลาดกระทิงนะครับผมตลาดหมีก็เป็นตลาดที่แบบว่า มีภาวะจำศีลนะครับผมกับหลับลงได้นะ ภาวะพวกนี้ก็เป็นภาวะที่ไม่ค่อยน่ากลัวนะส่วนตลาดกระทิงก็เป็นตลาดที่แบบพุ่งพุ่งแรงนะผม ก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าหวั่นไหวได้นะก็ว่ากันไปนะครับผม คือจริงๆเปรียบเทียบเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหมีหลับนะครับผม แต่ผมเปรียบเทียบหมีลง มันก็คล้ายๆกันแหละมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นหรอกครับผม คือมันเป็นนักวิชาการนะครับผมนักเศรษฐศาสตร์นะที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับผมแต่เราก็ บอกไม่ได้ว่าเราจะสุดยอดขนาดไหน ธนาคารกลางออสเตรเลียปฏิเสธผลสำรวจผลสำรวจนะครับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้นะครับผมอาจจะมีการปั้นข่าวก็ว่าไป แซม ไอ โอ มีอะไรใหม่บ้าง ไม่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 ค่อยเห็นอ๋ออโรล่าแซฟมี ก็ว่ากันไป อ๋อเปลี่ยนการลงทุน Bitcoin จาก สาม เค เป็น สามร้อยยี่สิบ เค โดนธนาคารปฏิเสธการฝากเงินนะครับผม ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับผมของการฝากเงินนะ ที่บางทีเราก็จะไปหวังเรื่องธนาคารธนาคารอะไรเลยนะครับผม อืมอันนี้อันนี้น่าจะเป็นข่าวที่น่าสนใจสโมสร Associated Press สิ่งพิมพ์ยกเลิกการ เป็นขึ้นเราใช้จากมอสเฮาเจ้าพ่อคริปโตของอิสราเอลอ๋อ อันนี้ เขายกเลิกไปก่อนที่ NFT จะออกมานะครับผมก็มันก็มีแหละครับผมเรื่องคริปโตมันมีโกงกันได้ไม่ได้หมายความว่าจะโกงกันไม่ได้นะครับ ก็อย่าประมาทนะมีการโกงหลายรูปแบบนะครับผมอย่างผมโดนไปก็เป็นแบบ scam เว็บไซต์นะครับโดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบจริงๆนะบาเซตบาเซตจริงๆเลย มีอะไรบ้างข่าวใหม่ๆ อี วัน Object ไม่มีอะไรใหม่ๆเท่าเท่าไหร่ Breaking News เจ พี Morgan จ่าย หกสิบ ล้านสำหรับการที่ กฎหมายเรื่องราคาในอนาคตฟิวเจอร์กับออปชั่น อืมอืมอืม ไม่มีอะไรผ่าน โดยรวมๆแล้วข่าวยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้นนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีทุกคนครับอัปเดตช่วงเวลาของข่าวกันนะครับผม